ในช่วงวันที่มีอยู่ ผมก็หวังว่า มหาจุฬาภายใต้ การบริหารงานของท่านอธิการบดี KM ภายใต้การกำกับดูแลของท่านรองวิชาการและก็รองทุกรองในมหาจุฬา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณกิต และคุณอำนวยอย่างพวกเรา จะช่วยกันนะครับในการพามหาจุฬาไปสู่ฝั่งฝัน ไม่ต้องไปนำใครหรอกครับผมว่ามหาจุฬาเนี่ยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาในใจของคนไทยทุกคนเนี่ย ผมว่าพอละ ถ้าเรานำตัวเราได้ไม่ต้องพูดถึงว่าโลกจะไปไหนนะครับฉะนั้น ฝากทุกท่านนะว่าการที่เราจะไปสู่วิสัยทัศน์ได้ต้องขึ้นอยู่กับน้ำมือของพวกท่านนะ พวกเราละครับจะช่วยกัน พวกเราจะลงสู่รากลึก คนสำคัญที่สุดมันอยู่ที่คน implement คือพวกเรา ระดับรองระดับอธิการจะคอยกำกับดูแลตรวจสอบให้แต่คนทำจริงๆคือพวกเราสำเร็จหรือไม่สำเร็จ หรือล้มเหลวอยู่ที่พวกเราผมก็ฝากพวกเราในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ
อาจารย์ผู้ช่วยครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ ได้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก่อน จะออกจากห้องประชุมก็ขอ นิมนต์ไหว้พระพร้อมกันก็แล้วกันครับ ท่านนิมนต์อาจารย์ผู้ช่วยนำเลยครับผม
นิมนต์พร้อมกันเลยนะครับผม อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวาคาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขอเรียนอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่จะเดินทางมาพรุ่งนี้เช้านะครับ รถมีสามคันนะครับที่วัด มหาธาตุออกเจ็ดโมงครึ่งนะครับที่วัดศรีสุดารามมีสองคันคันแรกออกเจ็ดโมงตรงคันที่สองออกเจ็ด